ไอ้คำว่ารถเบนซ์ใครอยากซื้อรถเบนซ์จำตัวจีนไว้จะได้เขียนถูกว่าให้ส่งอันนี้มาให้ด้วย
ถูกหมดเลย ใส่ตัวเต็ง เอออย่างเดียวค่ะ เออ
อันนี้ชุมนุมเทวดา เดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวนะก่อนเข้าข้างในฮะแป๊บนึง ตากแดดอีกหน่อยนึง
ว่ามันอยู่ในวันพระเจ้า
ศาลเจ้ามันไม่ใช่วัด
อันนี้คือ
สิงเสีย มังกร
มังกรสิงโต
คือ
สิงโตมังกร
สิงโต
ปีเสียก็คือภาษาแต้จิ๋วจีนกลางคือ
ไม่รู้
ผีซิว ผีซิวมาจากไหน ไอ้ที่ตัวผู้มันชื่อผี ไอ้ตัวเมียมันชื่อซิว
ตัวตัวผู้จับแก้ว
ลูกแก้วนี้เรียกว่า
ไม่รู้
เดี๋ยวขอเปิดเตรียมมาอยู่ว่าจะถูกถาม เชียวเสียว ลูกแก้วเชียวเสียวก็คือลูกที่ปักผ้าผ้าแล้วปักปักเป็นรูปดอกไม้เชียวเสียวดอกชิวซิวนะฮะ
อ๋อ
คราวนี้ ถามว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียลูก
ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ดูตรงไหน
ดูตรงใต้ท้อง
เล่นมังกร
ใต้ท้อง ในจีนแผ่นดินใหญ่ และโดยเฉพาะในไต้หวัน ใครมีลูกยากก็มาอธิษฐานแบบนี้ฮะ
อ๋
อ๋อ
ฉะนั้นอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ไต้หวัน
อ
จนมันสึกแล้ว
<laughs>
อันนี้จริงนะตั้งใจมาอธิษฐานขอใครมีบุตรยากนะฮะ
เอาทำไมซื้อ
ก็จะมาขอเนี่ยมันรูปจูมันเนี่ยฮะ วันวันที่ผมมาทำคลิปผมรูปจูมันปั๊บนะได้ลูกคนหนึ่งเลย ลูกคนสันคนคนที่ศาลเจ้ามาเกาะขา โอเคคราวนี้เดี๋ยวดูอันนี้หน่อย ในวงกลมนี้อ่านว่า
ผู้
ฝูแปลว่า
ผู้
ความสุขโชคดี
โชคดี
ฮะฝูก็อยู่ในหนึ่งฮกลกซิ่วเนาะเป็นคำว่าอวยพรนะฮะ เดี๋ยวนะผมเปิดเนื้อก่อน รูปนี้นะเป็นรูปที่สำคัญของศาลเจ้า ที่ทั่วไปแต่ยังเป็นรูปรองยังสำคัญรองแต่เป็นรูปที่สำคัญ
ไม่ขยาย
อ่ะ
ก็คือ
ไม่ขยายมาได้วะ
ขยายไม่ไม่
ไม่ขยายตรงไหนวะ
ไม่เป็นเหมือนกัน
ชิวบุญอ๋องเนี่ย
หมุนหมุนแถวนี้หรือเปล่า
ไปเชิญนักปราชญ์ปราชญ์คนนี้อายุหกสิบกว่าชิวบุญอ๋องเนี่ย
ใช่เหรอยายยังไม่เห็นมึงเหรอ
เกิดเกิดเกิดก่อนเรานิดนึง ก็เกิดก่อนเราสักก่อนพระพุทธเจ้าสักห้าร้อยปี
<laughs> คือก่อนเรานิดนึง
ก็สองสามพันปีแล้วฮะ
เกือบสามพันปีสามพันกว่าปี
ก็จะเชิญ ปราชญ์คนนี้ก็คือ เกียงจื้อ แหย่ เกียงจื้อแหย่ลูกเขียนเป็นไทยไปก่อนก็ได้ค่อยไปหาคำจีน
อันสิหูบัดนี้
เกียงจื้อแหย่ฉะนั้น ถามว่าเราไปศาลเจ้าปั๊บถ้าเจอ เจอคล้ายๆอ๋องจะเจอคล้ายๆกษัตริย์เนี่ยชิวบุญอ๋องเนี่ยนะฮะกับคนแก่ปั๊บอาจจะมีขุนนางไม่มีขุนนางก็คือรูปนี้เขาเรียกว่าชิวบุญอ๋องเชิญเมธี การดูรูปพวกนี้นะฮะผมบอกเลยเหมือนเราไปดู เอ่อ อะไรทับหลัง ทับหลังเนี่ยเอาเจอผู้หญิงเจอหนุมานแน่นอนหนุมาน ถวายแหวน มาจากรามเกียรติ์ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นนี่เหมือนกันนี่มาจากเรื่องอะไร มาจากห้องศิลป์ เป็นวรรณคดีเรื่องของศาลเจ้านี่นะจะมีอยู่สี่เรื่อง ที่เอามาเล่าในศาลเจ้าก็คือหนึ่ง ไซอิ๋ว ห้องศิลป์ แล้วก็ซาน
ซานสามก๊ก
ซานกกจี้
ซานกั๋ว
ซานโกจี้นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง
ซ้อนกัง
ความฝันในหอแดงอันนี้เรื่องสุดยอด
อืมหูเนาะ
เก่งจีนให้ไปอ่านก็ปวดหัว เพราะเป็นการใช้คำที่ คล้ายๆว่า ตอนที่เขาทำความฝันในหอแดงเนี่ย ขุนนางเนี่ยถูกทั้ง นักปราชญ์ถูกพวกขุนนางชั่วอะไรหรือกษัตริย์ไม่ดีห้ามวิพากษ์วิจารณ์ เขาก็จะไปเขียนซ่อนคำเดี๋ยวเรื่องซ่อนคำเดี๋ยวจะมีให้ให้ปวดหัวเล่น โอเคเนาะ มาดีรูปนี้รูปนี้สำคัญ เป็นที่มาของการไหว้เจ้า เตียงวงขออายุ นะ ไอ้เตียงวงเนี่ย มีอายุไขจริงๆเขาให้มาแค่สิบเก้าปี สิบแปดปีแล้วจะตายแล้วทำไงเนี่ยฮะ คนแก่ก็บอกไอ้ไอ้เตี๋ยมึงไปขอเทวราขอเซียนดิ สองเซียนเนี่ย ที่เล่นหมากรุกอยู่เนี่ยนะ คนหนึ่งก็คือคนถือบัญชีคนเป็น อีกคนหนึ่งก็ถือบัญชีคนตาย ไอ้ตีเตียงง่วงของเราเนี่ยก็เอาของไหว้มาวางปั๊บ สองเซียนก็เล่นหมากรุกเล่นไปเล่นมาเผลอกินของเขา เล่นหมากรุกเสร็จไอ้เตียงง่วงก็เลยบอกว่า ขอเปลี่ยนอายุจากสิบเก้าเป็นเก้าสิบเอ็ดได้ไหม สองเท่านี่ก็ตกลงกันชีพหายแล้วเรากินของเซ่นไหว้เขาแล้วต้องทำงานให้เขา จำคำนี้ดีๆแล้วไปหาภาษาจีนนะ กินของเซ่นไหว้เขาแล้วต้องทำงานให้เขา ฉะนั้น ถ้าเอาอะไรมาไหว้ท่านท่านต้องทำงานให้เรานะ นะฮะอันนี้เป็นรูปคราวนี้ นี่แหละผมบอกว่า รูปนี้ต้นฉบับเขาอาจจะวาดเป็นลายเส้นเหมือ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 นที่ผมผมถ่ายให้ดูนะฮะแล้ววาดไปวาดมาเป็นผู้หญิงที่แรกผมงงผมมาตรงนี้เฮ้ย ไม่เคยเจอเว้ยแต่เขาวาดไปวาดมามันคล้ายผู้หญิงเนาะจริงๆคือผู้ชายชื่อเตียงวงเราสังเกตยังไงหนึ่งมีผู้เฒ่าสองคนเล่นหมากรุกสองสองมีคนคนหนึ่งมาถวายอาหารก็คือ รูปเตี่ยงวงของอายุขออายุ รูปกลางนี้ก็คือโปยเซียนโจซือนะฮะแปด ปาปาปาเซียน
ปาเซียน
แปดเซียน
อ่า
โป๊ยเซียน
อันนั้นก็คือพระปราบเสือพระปราบเสือนี่เขาแทนว่า เอ่อปราบมารเพื่อปวงชน ไม่ใช่ว่ามันจะเสือจะกัดกูกูต้องฆ่ามันแต่เขาก็เอาเสือเนี่ยมันมาบุกรุกชาวบ้านนะฮะ อันนี้คือ โซ่ ในฮกลกซิ่ว ก็คืออายุยืน สังเกตง่ายๆแต่โซ่เนี่ยต้องหัวเน่งๆมีมีลูกท้อด้วยมีไม้เท้าด้วย เจอตรงไหนนี่แหละโซ่มีไม้เท้าหัวเน่งๆมีลูกท้อ มารูปนี้เนาะ รูปนี้คือ
我很热。
ม หกเรียนมาแล้ว
ฮะ
ในวรรณคดีวิจักร
กวนอู นะครับ
ฮะ ในธงเขียนแซ่ไว้ว่ากวน กวนหยู
กวนอยู่กวนอู
กวนหยูนะ ได้เรียนไหมวรรณวิจักรวรรณคดีวิจักร
ไม่ได้เรียนค่ะ
มหกเรียนไหมฮะ
ผมเรียนของไทยครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ
เรียนของไทยไหม
ผมเรียนของไทยครับแต่ไม่ได้เรียนจีน
ไม่ไม่ของไทยนะฮะวรรณคดีวิจักรมหกแสดงว่า
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนเอกภาษาเอกศิลป์ดิ
ผมเรียนวิทย์คณิตมาครับ
ไม่ไม่
วิทย์คณิตอ๋อเหมือนเหมือนลูก
ใช่ค่ะ
ลูกลุงเลยอ้าวมาเข้ามาข้างในคราวนี้พักเฮ้ยเดี๋ยวนิดนึง ตัวนี้ต้องรบกวนอาจารย์หน่อยฮะ
ตัวไหนคะ
เดี๋ยวฮะ ตัวนี้เนี่ยมัน อ่านว่าอะไรฮะ
เปินเหล่าเซียน
เปินเหลาเซียนนะฮะ โถ
โถเหมี่ยว
เมียว
หมู่
โช
ชู
โช
โช
จางจะ
เมอย่างน้อยเนาะ
จ้วงเยี่ยน
อ๋อจงเยี่ยน
โชจ้วงเยี่ยนก็คือ วัดหรือ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าหูศาลเจ้าระดับหัวหน้าโถโถหมู่นะฮะที่สงบเคร่งขรึม ให้เวลาคิดครึ่งนาทีเลยเอาไม่งั้นจะให้ตากแดด
อันไหนครับ
มองเห็นอะไรบ้างฮะ มาลูกขยับเข้ามามาดูช่วยกันเร็วๆมองเห็นอะไรเนี่ยมองเห็นอะไร
มองเห็น ตัวอักษรจีนค่ะ
มองไปอย่างนี้ที
มองเห็นองค์
อ่านมาที่
อ๋อ
อ๋อ ไล่จากบนลงล่างแล้วก็จากขวาไปซ้ายเป็นตามอักษรจีนโบราณ
อ่า เอออ่านที่ เบนโถ
กง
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 อย่างน้อไม่รู้ค่ะ
เสียงปี้
เสียงปี้
นะ นี่เหมือนกัน นี่ไงเขาผูก
อ๋อ
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมยกไว้ก่อนมันเป็น เรื่องของ
อ๋อแบบนี้ครับงง
อักษรศาสตร์
ใช่
อักษรศาสตร์จีนฉะนั้นการสื่อสารเราจะเหนื่อยแต่ผมแนะนำว่าในการเขียนกรที่คุณ ลูกๆได้ไปเจอตามรูปภาพอะไรเนี่ยให้ระวังด้านขวางไว้ด้วยถ้ารูปโบราณ
อ๋อ
มันผูกอยู่เหมือนน้องศิลป์นะผูกอย่างเงี้ยนะปวดหัว
น้องอ่านขึ้นอ่านลงอยู่
คราวนี้ ตุยเหรียญ ตุยเหรียญผมก็เอามาข้างในดีกว่ามามาคุยข้างในมามาจะได้สนุก
ตุย อ๋อ
ไม่รู้ว่ามีคนถือกล้องไหมไม่งั้นจะไล่สดนะ ตุยเหรียญนะลูก ตุยเหรียญเนี่ยถ้ามองง่ายๆเก้าตัวหนึ่งเป็นตัวหลัก อย่างที่นี่ท่านเอาอะไรเป็นตัวหลัก
เปิด
เปิ่น
เปิ้ล แต่เอาคำพ้องเสียงก็มีเห็นไหม พ้องเสียง ฉะนั้นตุยเหรียญในนี้นะฮะผม ได้บอกวิธีไม่ใช่ผมหรอกกรมศิลปากรเลยอันนี้เป็นงัดขึ้นมา เขาได้บอกวิธีการดูการอ่านเนาะ มันจะมีอยู่สองอัน สองแบบแบบหนึ่งก็คือเอาตัวเอาคำคำหนึ่งมาเป็นหลัก แล้วก็มาเป็นคำเริ่มต้น อีกแบบหนึ่งไอ้แบบนี้น่าสนใจนะ ลูกๆลองไป ศึกษาดูเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องของ อักษรศาสตร์เราเรียนสื่อสารฉะนั้น
เราเรียนสื่อสารเราไม่ต้องเครียด
จริงผมยิ่งไม่ถึงเลย แต่อ่านก็กว่าจะได้บรรทัดหนึ่งตีความเกือบตายฮะ ทุกคนหันหลังไปที่ รูปการนี้มาจากวรรณคดีเรื่องอะไร
ไส้อิ๋วครับ
ไซอิ๋ว
ไซอิ๋ว มีตัวอะไรบ้าง
ตัว